สวัสดีครับผม Jons GixXer นะครับ คลิปนี้ก็พามานี่ครับ เป็น ปั้มเบรกครับ เพื่อนๆจาก YouTube นะครับส่งมาให้ลองเอามาซ่อมดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ว่าปั๊มมัน เป็นอะไรนะครับ เห็นเขาว่ามัน ปั๊มมันตาย บีบแล้วลูกสูบมันไม่ออกนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ เขาส่งมาให้ผมลองซ่อมดูนะครับ ไม่รู้ว่า จะทำได้หรือเปล่านะ ผมก็ทำไม่เป็นนะ ลองดู เขาส่งมาให้ลองก็ต้องลองครับ เดี๋ยวมาลองซ่อมไปพร้อมๆกันนะครับ แกะยากเหลือเกิน ของยี่ห้ออะไรอะ เป็น CNC โฟนคลีน โหปั๊มสวยนะครับ อุ้ย เกือบ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ล้างมาแล้วเนี่ย แล้วตัวไหนไม่ออกเราก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราลองมารื้อกันดู ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลอง เอาลมอัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาลมอัดก่อน เดี๋ยวดูว่าลูกสูบมันออกหรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาลมอัดตัวนี้เลย นี่ครับ ถ้ามุมกล้องมันเห็นไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยครับ พอดีผมมองไม่เห็น หน้าจอไง แต่ก็พยายามจะทำให้เห็น น้ำมันเบรกกระจุย น้ำมันเบรกหรือน้ำเปล่าก็ไม่รู้ น้ำมันเบรกนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูไม่รู้มันจะดันออกหรือเปล่า ถ้าดันไม่ออกเราก็ต้องรื้อนะครับ โอ้แต่ปั๊มสวยมาก เป็น CNC จะรอดไหม มาดูกัน นี่ครับ ฝั่งนี้ออกลูกเดียว เห็นไหมครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ออกนะ ฝั่งนี้ไม่ออก แสดงว่ามันแน่นหรือมันไม่ก็ตายอ่ะถ้าตายอาจจะต้องขัดลื่นมัน ฝั่งนี้ออกแล้ว
โลละ10 บาท 10 บาท 10 โล 100นะครับพี่มะนาวบ้านแพ้วแท้ๆนะครับพี่เปลือกบางน้ำดีลูกใหญ่จัมโบ้นะครับพี่โลละ10 บาท มาจากไร่จากสวนกันใหม่ๆเลยนะครับพี่มะนาวแป้นแท้ลูกใหญ่ๆเลยนะครับพี่ยกกระสอบกระสอบละ20 โล180 บาทนะครับพี่มะนาวแป้นลูกใหญ่จัมโบ้โลละ10 บาท 10 บาท 10 โล 100
เดี๋ยวเรามาถอดผ้าเบรกนะครับ โดยไขน็อตตรงนี้นะ แล้วก็ เราจะใส่ผ้าเบรกแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฝั่งนี้เราจะไม่ใส่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาเหล็กขัดนะครับ พอเหล็กขัดตัวนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวเอาเหล็กตัวนี้ขัดก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ถอดผ้าเบรกนะครับ หกเหลี่ยม ถอดผ้าเบรกนะครับ ถอดออกข้างเดียวพอ ถอดข้างนี้นะ ข้างนี้มันไม่ดัน แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม ไอตัวดันผ้าเบรกไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ไขกลับนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เนี่ยเอาไขควงยัดตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราเป่า พอเป่าลูกสูบตัวนี้มันก็จะดัน แล้วเดี๋ยวมันจะไปดันตัวนี้ออก ดูว่าออกไม่ออก เดี๋ยวมาทำให้ดูครับ ใครที่มีปัญหานะครับ ปั๊มตายนะครับ ลองเอาไปทำใช้ดูนะครับ แล้วก็เป่าเลยครับ นี่ ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลองดันอีกที มันอาจจะอากาศอาจจะรั่ว เดี๋ยวผ้ายัดหน่อย เอาผ้ายัดนะ มันจะได้อากาศได้ไม่รั่ว ไม่ออกนะครับ ไม่ออก เดี๋ยวเราต้องรื้อครับแสดงว่าลูกสูบมันตาย เดี๋ยวรื้อเลย วิธีรื้อครับก็ถอดผ้าเบรกครับ ถอดผ้าเบรกออกให้หมด แล้วก็ คลาย2ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะแยกออกมา เดี๋ยวเรามาเป่าข้างเดียวพอ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวเอา ถอดปั๊มก่อน นี่ครับ วิธีถอดก็ประมาณนี้ หาอะไรลอง ในเนี้ย ผมมาเคยซ่อมไปหลายตัวแล้วล่ะในเนี้ยมันจะมีลูกยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกยางมันตันรูหรือเปล่ามันทำให้ลูกสูบไม่ออก เดี๋ยวไม่เชื่อมาแกะดูกัน นี่ครับซีล ขนาดเท่ากันนะครับ แต่รูจะใหญ่กว่านะครับรูเนี่ยรูใหญ่กว่า มันก็เลยทำให้ไม่ไปตันรูนะครับนี่พอดี นี่แต่มันเล็กไปว่ะ อาจจะต้องใส่2ตัว เนี่ยมันใส่แล้วมันบุ๋มลงไปนะครับเดี๋ยวไปเอาตัวมัน นี่นะครับตัวใส่ซ้อนไปเลย2ตัว ได้ผมวะเนี่ย เราไปขยายซีลดีกว่า เดี๋ยว ผมเปลี่ยนดีกว่ามันใส่ซ้อนสองกลัวมันจะไม่อยู่ เดี๋ยวเราซีลเนี้ยไประเบิดดีกว่า นี่ครับผมคว้านแล้วก็ตัดขอบมาแล้ว ไม่รู้จะได้เปล่า ลองดู คว้านเพิ่มหน่อยนะครับผมคว้านเนี่ยเอาใช้ดอกสว่านนะครับเนี่ย ดอกสว่านหมุนเข้าไปเลย เนี่ยครับหมุนอย่างเงี้ย ไม่ได้ก็ใกล้เคียงเหรอวะ ลองดูเลยดีกว่า ใส่ครับ เนี่ยมันหนาแล้วมันทำให้มันบีบ แล้วมันก็ตันนะครับ พอมันตันแล้วก็น้ำมันมันก็ไม่ไหลผ่าน บางคนว่าเฮ้ยจริงเปล่าวะ ไม่เชื่อหรอกก็แล้วแต่นะครับ เราห้ามความคิดใครไม่ได้ครับให้ใครมาเชื่อมันไม่ได้ เนี่ยลองไปทำกันดูครับหรือว่าใครมีวิธีที่ทำง่ายกว่านี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะแบ่งปันกันได้ครับ เป่านะครับ เห็นไหมออกแล้วนะครับ นี่ ลองไปใช้กันดูนะครับ เราลองอีกข้างนะครับ ข้างนี้มันออกอยู่แล้วล่ะ เพราะมันยังไม่โดนซีลบังไง แต่อีกข้างมันโดนซีลบัง เนี่ยข้างนี้มันโดนซีล นะครับ เรียบร้อย ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปหน่อยครับโควิด ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ผมพยายามจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยคลิปผมก็3 วัน 4 วันนะครับ 1 คลิป อย่างเร็วนะครับ อย่างเร็วกว่า 3-4 วัน 1 คลิป ถ้าอย่างช้าก็อาจจะ 1 อาทิตย์นะครับ ถ้าไม่มีคลิปทำเกี่ยวกับรถป๊อปนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นอื่นๆ หรือไม่ก็ขับรถป๊อปเที่ยวนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ้าว จุยกระจาย มาใส่น็อตกันเหมือนเดิม เพราะเบรกใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ใส่ตัวดันนะครับ ตัวดันอยู่ฝั่งล่าง แล้วก็น็อตนะครับน็อตอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งทางหน้า งงไปหมดแล้วอ่ะ นี่นะครับ ตัวดันอยู่อย่างนี้ มาบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นหกเหลี่ยม นี่ครับ ปั๊มใครที่ซื้อไปแล้วนะครับมีปัญหาลูกสูบไม่เด้งนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นแค่ซีลนะครับ ซีลน่าจะอยู่ฝั่ง ไหนนะอยู่ฝั่งไหนไม่รู้สองฝั่งเนี้ย จำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองไปใช้กันดู เดี๋ยวผมเป่าออกมาให้ดูอีกทีครับ ขยายซีลนะครับอย่าลืมนี่ มาดูอีกฝั่งหนึ่งว่า จะออกไหมครับ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ออกเหมือนกันนะครับสองฝั่งละ อันนี้ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายมันไม่ออก มันติด นี่ครับมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งซ้ายครับ นี่ออกนะครับ ฝั่งซ้ายครับ ต้องดันเข้าไปเอาก่อน ให้มันไปขัด ไม่งั้นมันไม่ออก นี่ครับ ฝั่งซ้าย ออกสองข้างนะครับ นี่มาดูฝั่งขวา นี่ โอเคนะครับออกสองข้างแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเราก่อนว่าผมได้อัพคลิปใหม่แล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับ